สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบประจำวันศุกร์กันอีกแล้วนะครับสำหรับเกมตามคำขอกันอีกเช่นเคยนะฮะก็สำหรับใครที่ขอเกมเข้ามาก็จะพยายามทำในวันศุกร์นี้ละกันเนาะก็สำหรับตัวเกมวันศุกร์นี้ที่ได้ขอเข้ามาก็เป็นเกมที่ไม่ได้ทำมานานมากนะครับก็คือปีหนึ่งอาจจะทำครั้งหนึ่งหรือปีหนึ่งอาจจะทำ 2-3 คลิปนะครับขึ้นอยู่กับปีด้วยนะสำหรับเกมแนว Roguelite RPG นะครับสำหรับเกมแนว Roguelite RPG จะเป็นเกมแนว RPG ที่จะลงไปเล่นในแต่ละด่านแล้วก็เมื่อตายนะครับจะมาเล่นด่านหนึ่งใหม่ ซึ่งเป็นเกมที่ท้าทายเหมือนกันเหมาะสำหรับคนที่เบื่อเกมง่าย แล้วก็มาหาเกมที่เล่นสนุกสนุกเล่นเพลินๆไม่เบื่อนะครับสู้ไม่เบื่อแล้วก็ผสมความหัวร้อนไปด้วยเนี่ยก็คือต้องห้ามพลาดเกมแนวสไตล์แบบนี้เลยนะครับก็คือขอเกมแนวนี้มาเยอะก็เลยทำมาให้ในสัปดาห์นี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ขอเกมเข้ามาก็สามารถขอมาได้นะครับก็จะทยอยทำให้ต่อๆไปนะฮะก็ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับในแต่ละคลิปหรือว่าคลิปนี้เองนะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยกดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับหรือว่าจะสนับสนุนผมก็สามารถสนับสนุนได้ทุกช่องทางนะครับทาง Super Chat เองนะครับหรือว่าทางสมัคร Member เองก็ได้เหมือนกัน Super Thanks ด้วยเหมือนกันนะฮะก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าจะมีเกมไหนน่าโหลดหรือว่าเกมไหนน่าเล่นกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
You pulled me right under. This rift between us is deep, it's tearing.
Skeletal Avenger นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมมือถือแนว RPG บวกผสมแนว Roguelite เข้าไปด้วยนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับเป็นเกมที่ port ออกมาจาก PC ด้วยนะครับเนาะเกมนี้นะครับจะให้เราเนี่ยดำเนินเป็นโครงกระดูกตัวหนึ่งนะครับที่จะไปสู้กับพวกปีศาจต่างๆนะครับเป็นการแก้แค้นของเขานั่นเองนะครับภายในเรื่องก็จะมีให้เรารู้นะครับว่าเขาเนี่ยทำไมต้องสู้กับพวก monster เนาะแล้วก็ภายในเกมเนี่ยจะมีพวก skill ต่างๆให้เราอัปเกรดระหว่างการเล่นด้วยนะครับก็จะเป็นแนวสไตล์ roguelite นั่นแหละนะครับที่ต้องอัปเกรด skill ต่างๆในระหว่างการเล่นด้วยนะครับแล้วก็อาวุธต่างๆเราเนี่ยสามารถเลือกใช้ตามที่เราต้องการได้เลยแล้วก็เกมนี้สามารถ co-op เล่นกับเพื่อนได้มากถึง4คนด้วยนะครับเนาะแต่ว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมเสียตังค์เนาะสำหรับใครที่อยากเล่นเนี่ยก็ต้องดูตังค์ตัวเองก่อนว่าพอไหมเกมนี้นะครับมีเฉพาะใน iOS เท่านั้น Android ยังไม่มีให้โหลดนะครับภาพมาในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพวางมุมสูงนั่นเองก็ไปลองโหลดเล่นกันดูได้นะ
Felt so light in the water until you pulled me right under.
ชื่อว่า Fury Unleashed นะสำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกม PC ที่ port ออกมามือถือกันอีกแล้วนะครับก็สำหรับเกม PC ที่ port ออกมามือถือสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Roguelite RPG ที่บวกผสมแนว Contra เข้าไปด้วยนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับสามารถเล่นในทั้งแบบโซโล่แล้วก็แบบ co-op เล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับมีบอสมากถึง 40 บอสให้เราไปลุยหรือว่าไปจัดการกันเลย คือมากมายมากๆ ตัวเกมมีระบบการอัปเกรด skill มีระบบไอเทมต่างๆ ที่เราเนี่ยจะได้เพิ่มขึ้นมาจากการปลดล็อกในด่านต่างๆนะครับแล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่จะมีความสวยงามอยู่เหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้สวยจนเกินไปเนาะก็จะเป็นออกแนว Pixel Art เนาะแล้วก็ภาพมองในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองด้านข้างสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับเกมนี้ยังไม่มีใน store ไทย มีเฉพาะใน iOS เท่านั้นนะครับเนาะสำหรับคนที่เล่น iOS นะครับก็น่าจะสนุกกับเกมนี้อยู่แล้วก็เป็นเกมเสียตังค์ด้วยนะสำหรับเกมนี้นะ
Don't leave me alone. La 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 la.
ชอบเล่นเกมแนว roguelite แล้วก็มองหาเกมแนว roguelite มาใหม่เล่นอยู่แล้วก็ไม่กินสเปคด้วยเนี่ย ก็คือต้องลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Dark Lord นะครับสำหรับเกม Dark Lord เนี่ยจะเป็นเกมผจญภัยที่เราเนี่ยจะไปตะลุยใน dungeon ซึ่งภายในเกมเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมี tactical บวกผสมด้วยนะครับก็คือแบบมันจะมีระบบการจุกต่างๆนะครับเนาะภายในเกมนะครับจะมีอาวุธต่างๆให้เราเลือกเล่นเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะตัดสินใจเลือกอันไหนนะครับที่ดีที่สุดว่าที่เหมาะสมกับตัวเรามากที่สุด แล้วก็แต่ละอาวุธนะครับจะมีความสามารถแตกต่างกันไปด้วย เกมนี้นะครับสามารถอัปเกรดชุดเกราะอัปเกรดพลังต่างๆ ได้นะครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถเข้ามาลองโหลดเข้ามาลองเล่นเกมนี้กันได้เกมนี้นะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่จะทำออกมาได้ดีมือถือสเปคต่ำสามารถเดินได้ภาพมองในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนี่ครับเนาะ
La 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 la. Don't leave me alone. La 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 la.
เกมที่มีชื่อว่า Maximus 2 นะครับสำหรับเกม Maximus 2 เนี่ยจะเป็นเกมแนว Roguelite บวกผสมแนว RPG ที่สวมบทบาทเป็นผู้กล้าที่จะไปสู้กับพวกปีศาจที่จะมา รุกรานเมือง ซึ่งภายในเกมนี้ครับจะสามารถเล่น multiplayer เล่นกับผู้เล่นได้มากถึง 4 คนเลยนะครับก็คือสามารถเชิญเพื่อนหรือว่าสามารถนำเพื่อนเนี่ยมาเล่นได้เลยนะครับเป็นเกมที่เล่นค่อนข้างที่จะสนุกอยู่เหมือนกัน ก็ภายในเกมนะครับจะเล่นผ่านด่านเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆจะมีการเก็บ item ต่างๆ ที่เราเนี่ยสามารถนำไปสู้กับพวก monster ต่างๆ ได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมก็ต้องบอกเลยว่ามือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้แน่นอนเพราะว่าเป็นภาพที่ไม่ได้กินสเปคอะไรมากมาย ภาพในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมุมมองด้านข้างนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นนะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม
Keep you, but I don't think I want to. 'Cause we're living it up for love, living it up for love.
ชื่อว่า Dungeon Slasher นะครับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนว Roguelite RPG คือเราเนี่ยจะลงไปใน dungeon ต่อสู้กับตัวของปีศาจหรือว่ามอนต่างๆ แล้วก็เมื่อเราตายนะครับเราเนี่ยจะได้เหมือนว่าเราเนี่ยจะเหมือนปลดล็อก skill ต่างๆ ที่ได้เพิ่มเติมเข้ามานะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีระบบ skill ที่เราเนี่ยสามารถนำไปเล่นได้แล้วก็ตัวเกมจะมี 3 คลาสให้เราไปเลือกเล่นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะเล่นตัวไหน แต่ว่าคลาสต่างๆก็จะต้องใช้ใน item หรือว่าเพชรในการปลดล็อกนะครับ เนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับ แล้วก็ภาพกราฟิกในเกมเนี่ยจะเป็นภาพกราฟิกออกแนว pixel art ภาพในการเล่นก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนะครับเนาะ
Tuesday, I'm all alone, but then you called my phone. You said, baby, I'm sorry.
เป็นเกม PC ที่ port ลงมามือถืออยู่นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Gunfire Reborn นะครับสำหรับเกม Gunfire Reborn เนี่ยจะเป็นเกมแนว FPS บวกผสมแนว Roguelite RPG ที่สามารถเล่นกับผู้เล่นได้มากถึง 4 คน ตัวเกมเนี่ยจะสามารถเลือกตัวละครได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยจะเอาตัวไหน แต่ละตัวก็มีความสามารถแตกต่างกันไป แล้วก็จุดเด่นของตัวเกมนี้จะมีอาวุธปืนให้เราเลือกเล่นค่อนข้างที่เยอะมากนะครับแล้วก็จะมีปืนแปลกๆอย่างเช่นปืนมังกรหรือว่าปืนกิ้งก่าที่แบบค่อนข้างจะแปลกจากเพื่อน แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีอาวุธที่เป็นอาวุธโจมตีระยะใกล้ด้วยนะครับ ก็คือถนัดแนวไหนก็สามารถใช้แนวนั้นได้เลย แล้วก็ความสามารถพิเศษก็สามารถอัพได้นะครับว่าเราเนี่ยจะเอาเป็นแบบสำรวจอยู่เอาชีวิตรอด หรือว่าเป็นแบบนักรบเกมนี้รับรองภาษาไทยด้วยก็คือแบบสำหรับใครที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะครับก็สามารถเปิดภาษาไทยอ่านดูได้ว่าของแต่ละของเนี่ยใช้อะไรกันบ้าง ภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่สวยงามภาพมุมในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่1นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเนาะเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์ด้วยนะสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นนะ นะสำหรับเกมที่2เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Skull Bringer นะครับสำหรับตัวเกมนะครับเป็นเกมที่อยู่ใน PC มาก่อนแล้วก็จะ port ลงมือถือกันแล้วนะครับซึ่งตัวเกมนี้ครับจะเป็นเกมที่ให้เราเนี่ยสวมบทบาทเป็นนักรบตัวจิ๋วสีม่วงนะครับที่จะสามารถใช้ได้ทั้งปืนแล้วก็ตัวของดาบเลยทีเดียวนะครับซึ่งภายในเกมเนี่ยเล่นไม่ยากก็คือเล่นผ่านด่านไปเรื่อยแล้วก็รูปแบบการเล่นภายในเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนว Roguelite RPG นะครับซึ่งถ้าตายแล้วก็จะไปอยู่ในด่านแรกเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวเกมนี้ครับจะมีด่านหลายด่านให้เราไปเลือกเล่นกันนะครับไปเจอกันแล้วก็มีบอสต่างที่เราเนี่ยจะได้ไปเจอกันด้วยนะครับแต่ละบอสก็จะมีความสามารถหรือว่าความยากแตกต่างกันไปนะครับตัวเกมจะมีแต้มการอัปเกรดด้วยก็คือสามารถเอาแต้มนี้ไปอัปเกรดตัวของอาวุธของเราให้มีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นได้นะครับเนาะสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับเกมนี้เปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะครับก็ไปรอลงทะเบียนก่อนได้แต่ว่าสำหรับใครที่อยากเล่นจริงๆนะครับก็สามารถไปเล่นใน PC ก่อนได้เลยนะครับตัวเกมก็จะเป็นตัวเสียเงินนะครับผม
A life that's full of wonder, but it will never be enough.
ซึ่งเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนว shooting บวกผสมแนว arcade เข้าไปด้วยนะครับ ชื่อว่า Gunfire Star Shooting อยู่แล้วก็คือเกมนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะครับเพราะว่าเป็นเกมทั้งไม่กินสเปค แล้วก็เล่นเพลินๆได้ แล้วก็ตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนวเล่นผ่านด่านไปเรื่อยเนาะก็คือถ้าฆ่า monster ฆ่าปีศาจหมดในด่านหนึ่งก็จะเปลี่ยนด่านใหม่ แบบด่านก็จะไม่เปลี่ยนเท่าไหร่ แต่ว่าเปลี่ยนแค่ monster เท่านั้น ตัวเกมจะมีการอัปเกรดปืน อัปเกรดตัวละคร มีการติดตั้งตัวของ perk ต่างๆ ใส่สำหรับตัวละครได้นะครับ ก็อย่างเช่นพวก เกราะป้องกัน พวกการเพิ่มพลังการโจมตีเพิ่มมากขึ้นก็ได้เหมือนกัน ภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ไม่กินสเปคเลยเพราะในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นนะครับก็สามารถเข้าลองโหลดเข้ามาลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะครับผม
Until you pulled me right under. This rift between us is deep, it's tearing at the seam.
คนน่าจะรอคอยเกมนี้อยู่นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Star Healer ซึ่ง Star Healer นะครับเปิดให้บริการใน store ไทยกันเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่เปิดให้ลงทะเบียนไปก่อนหน้านี้คือหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะครับเนาะก็สำหรับเกม Star Healer นะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะก็เป็นเกมแนว Action RPG ตะลุยด่านตะลุย dungeon ไปเรื่อยนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยจะอยู่ในธีมตัวของโลกอนาคตหน่อยๆหรือว่าแนวอวกาศหน่อยๆนะครับซึ่งเรื่องราวของตัวเกมก็จะอยู่ในช่วงปี 4000 นะครับก็ถือว่ายาวไกลมากๆซึ่งตัวเกมนี้ครับเราเนี่ยก็ต้องเข้าไปเนี่ยประจนภัยในดาวต่างๆซึ่งดาวต่างๆก็จะมีพวกปีศาจต่างๆหรือว่าพวกเผ่าพันธุ์ที่อยู่ในดาวนั้นๆที่มีความแตกต่างกันไปแล้วก็ตัวเกมนี้ครับเราเนี่ยสามารถจัดทีมตัวละครแล้วก็นำไปสู้กับตัวของปีศาจได้ด้วยนะครับมีการอัปเกรดนะครับมีการอัปเกรดต่างๆอุปกรณ์อัปเกรดตัวละครก็มีการสุ่มตัวละครก็มีเช่นเดียวกันภาพกราฟิกภายในเกมเนี่ยก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกสุดน่ารักเลยทีเดียวนะสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะครับผม
You pulled me right under. This rift between us is deep, it's tearing at the seam.
ก็จะมีชื่อว่า Unhappy Raccoon เนี่ยจะเป็นเกมแนว Roguelite RPG ตะลุยด่านตะลุย dungeon ไปเรื่อยซึ่งตัวเกมจะเป็นแนว roguelite นะครับก็คือเราเนี่ยสามารถตายได้แล้วก็กลับไปเล่นด่านเริ่มต้นได้ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวเกมเนี่ยจะสุ่มตัวละครสุ่มด่านอะไรมาให้เราเล่นเนาะแล้วก็ตัวละครภายในตัวเกมเนี่ยครับก็จะมีพวกอาวุธแตกต่างกันไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกสัตว์ต่างๆที่เราเนี่ยสามารถเลือกเล่นได้แล้วก็ skill ต่างๆในเกมนี้ค่อนข้างที่จะมีเยอะมากมายเลยทีเดียวนะครับค่อนข้างเยอะมากภาพกราฟิกจะเป็นแนวอนิเมะหน่อยๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นนะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม
Of wonder, but it will never be enough.
เป็นไงบ้างสำหรับ 10 เกมแนว roguelite ที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรยังไงก็ฝากตามกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม